สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเหลียวมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง แกงปลาดุกใส่บักอื้อพี่น้องเนี่ย ใส่บักอื้อบักฟักแล้วพี่น้อง ฟักทองแก้วพี่น้องแก้วบอง บองพริกสด เป็ดโตพี่น้องมามาแซ่บๆกันรสดีกว่า ใส่ก้อนเนาะบัดนี้โอ้ยจำแก้วนี่หรอกเว้ย แก้วกัน อืม มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ ห่อนเด้อ โอ้ แซ่บพี่น้อง ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ อืม อืมพี่น้อง กินกับแจ่ว อืม อืม เนี่ยพี่น้อง ห่อนพี่น้องต้องเป่ากัน อืม อืม มาเลยครับพี่น้องมาแซ่บๆกัน โอ้มะอือมันดีพี่น้องมะอือมันแห้งครับ มันดีปะเอือ แกงกับปลาดุก โอ้ยพี่น้อง เสียที่แต่มันห่อนพี่น้อง อืม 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 ไว้จำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วนี้พอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ